นี่จะแม่นพ่อใหญ่เลาเฮ็ดเส้นคักแน่พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เลาพาไปถ่าอยู่ <laughs> พ่อใหญ่เลาพาไปถ่าอยู่สนามบิน 3 ชั่วโมง ยายดาวบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ย่างถ่ายรูปแล้วก็แล้ว หมอบคลานนำสนามบินแล้วก็แล้ว จนครบ 3 ชั่วโมงก็ได้ขึ้นเครื่องค่ะพี่น้องจ๋า ถึงสกลนครโดยปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ ถึงสกลนครเฮาอย่างปลอดภัยค่ะ มาถึงยายดาวก็จัดซะตั่ว อาหารมื้อแรกอยู่สกลนคร โอ้ย น้ำลายไหลพู้นน่ะ บักเพกา บักข้าวเหนียว กล้วยพ่อใหญ่ ผักชีลาว ยายดาวสิอ่อมเนื้อพี่น้อง ยายดาวสิอ่อมเนื้อเศษบ้านเฮา ยายดาวไปตลาดเห็นบ่ โอ้ย คิดฮอดหลาย อ่อมอาหารไทยๆ เฮาใส่น้ำปลาแดก
อ่อมเศษเนื้อกินง่ายๆ
อ่อมภายในกลางคืนมันเลยค่ะ
นี่เนื้อเศษ
อาหารมื้อแรก
อันนี้
จักลาวผักอีตู่ จักลาวผักชีลาวลง อ่อมเศษเนื้อเรียบร้อย เป็นอันว่าแซ่บเสร็จสรรพในคืนนั้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้มาพ้อกับยายดาวอีกแล้ว กับช่องมาดามเมียฝรั่งอีสานกับสามีเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะ ยายดาวได้มาถึงสกลนครเรียบร้อยเมื่อวาน แบบทุลักทุเลเนาะค่ะเนาะ แบบทุลักทุเล เมื่อยก็เมื่อย โอ้ย เป็นการเดินทางที่เหนื่อยที่สุด สงสัยเราจะแก่แล้วค่ะ จากนั้นมาก็ โอ้ย ได้สระผมอาบน้ำสว่างพี่น้องเอ้ย ชีวิตในโรงแรมเดือนหนึ่งทรมานหลาย ยายดาวได้มาถึงบ้านแล้ว ยายดาวได้มาพ้อพี่พ้อน้องเนาะค่ะเนาะ มีแฮงหัวใจได้มากินข้าวแซ่บๆอยู่บ้านเฮา เลยได้มาบอกมากล่าวพี่น้องเฮานะคะเนาะ ยายดาวได้มาถึงสกลนครแล้วค่ะ อย่างปลอดภัยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยายดาวสิพาพี่น้องออกไปเบิ่ง บรรยากาศอยู่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศอยู่ข้างนอก มาถึงยายดาวก็ซักผ้า ซักผ้าซักหมอนซักผ้าห่มเนาะค่ะเนาะ ซักผ้าซักหมอนซักผ้าห่ม ให้เรียบร้อย เฮาสิได้หลับได้นอน อย่างสะดวกสบายเนาะค่ะเนาะ ยายดาวห่างบ้านคันอยู่หม้องใดล่ะยายดาวลึงหม้องหั้นเนาะค่ะเนาะ พู้นยายดาวตากผ้าผ้าว่าอยู่ให้พ่อใหญ่ อันนี้ก็สิได้เก็บไปใส่อัน นี้ก็สิได้เก็บไปใส่อันไม้แขวนผ้าเนาะค่ะเนาะ บ่ซั้นก็ให้พ่อใหญ่เลารีดค่ะ พู้นน่ะ เหลืออันนี้บ่ทันแล้ว ก็สิเหลืออีกตะกร้าหนึ่งนี่ตะกร้านี่ตะกร้าสุดท้ายพี่น้อง ซักแล้วเพิ่นของเอามาจากพัทยาก็วางเต็มอยู่ เดี๋ยวสิเอาอันนี้ไปไว้ ในห้องให้พ่อใหญ่ก่อน
Nearly two dozen members of
พู้นน่ะพ่อใหญ่ข่อยนอนเถอเลออยู่
members of the
พ่อใหญ่ข่อยนอนเถอเลออยู่เห็นบ่พี่น้อง <laughs> พู้นพ่อใหญ่ข่อยนอนเถอเลออยู่
As to what
เอา หันไปหาโถส้วมติบาดนี่ นี่ขนาดของจัดออกไปแล้ว 80% พี่น้องเอ้ยกะสิต่อ อันนี้บ่แม่นหยังเด้นี่ เกิบมาวางไว้จั่งซี้นี่ยายดาวซักหมอน <laughs> ซักหมอนแล้วก็เสียบเข้าไว้ในนี่เนาะค่ะเนาะ เสียบเข้าไว้ในนี่ค่ะ แห้งสบายเรียบร้อย มื้อนี้ก็แดดคักแดดแน่ มาฮอดมาถึงแล้วก็สิ ได้ออกไปเบิ่งเรือนเบิ่งซานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะค่ะ ตากผ้าไว้ก็สิได้มาเก็บผ้าเก็บแพรแล้ว เก็บผ้าเก็บแพรเมี้ยนมัดอัดหมีให้เรียบร้อย เอาบรรยากาศสกลนครมาให้เบิ่งคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องจ๋า นี่คือผลพวงของ ที่ยายดาวบ่ได้ ลุกเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ พอยายดาวหนีพ่อใหญ่ไปเที่ยวคืนนั้นค่ะ เมื่อยหลายหลายยายดาวเลาะอ้อมพัทยาผู้เดียว ไปร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำกินข้าวกับพ่อใหญ่แล้วก็ส่งพ่อใหญ่ไปโรงแรม ส่งพ่อใหญ่ไปโรงแรมแล้วยายดาวบอกว่าฉันขอบินเดี่ยวเด้อมื้อนี้สนอกว่า ฉันขอบินเดี่ยว เพราะว่ามาอยู่พัทยาเดือนหนึ่งยายดาวบ่ได้เที่ยวเนาะค่ะเนาะ ยายดาวบ่ได้เที่ยวมีแต่ไปเฝ้าห้องให้พ่อใหญ่ซื่อๆเว้าซะบ่แล้วเนาะ ไปเฝ้าห้องให้พ่อใหญ่ซื่อๆให้พ่อใหญ่ไปเที่ยว ดึกดื่นเที่ยงคืนพ่อใหญ่จังมาบ้าน พ่อมื้อสุดท้ายแล้วล่ะ ห่วย ยายดาวก็ไปทิ่มแข้วผู้เดียวแล้วไปปล่อยแก่ไป ปล่อยเอียนลงต้มตัวบาดเนี่ย ห่วยไปกอบโกยเอาความสุขแล้วค่ะก่อนกลับมาบ้านเนาะ คนเฮาหนีจากงานหนักไปแล้วไปหาเที่ยวพัทยามันก็ต้องเอาให้คุ้มเนาะค่ะเนาะหม้องใดตอกใดซอยใดแสงสีเสียงโอ้ยงามแท้เด้ ยายดาวก็มักคือกันได้แสงไฟก็ได้ ยายดาวบ่มักความมืดเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วทิ่มแข้วอยู่พัทยาผู้เดียวไปตะพึดตะพือถ่ายรูปเอานั่นเอานี่มา อยู่สวีเดนเฮาก็เมื่อยก็ล้าแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็จักสิมา มันมีโอกาสที่เฮาได้กอบโกยเอาความสุขเฮาก็กอบโกยเอาความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ปล่อยให้โอกาสอยู่พัทยาลอยนวลว่าเถาะไป ค่ะ ก็เลย ไปได้ก็ไปแล้วพ่อใหญ่ พอใจบ่พอใจก็บ่สนแล้วพ่อใหญ่โทรเข้าเด้ พ่อใหญ่โทรเข้าสองเทื่อสามเทื่อฟังก็บ่รู้เรื่องเด้เพราะว่า นั่งฟังดนตรีแล้วมันเสียงดังเนาะ พ่อใหญ่ก็โทรเข้า เจ้าอยู่ไสจั่งซั้นจั่งซี้ก็ตอบไปบ่ได้ ฟังเสียงแล้วคือจั่งว่า <laughs> ถ้าเธอบ่มาเฮาเลิกกันคือสิว่าจั่งซั้นเนาะ นั่นแหละ ก็เลยว่าเอ้าพ่อใหญ่คือเว้าจั่งซี้ซั้นดอกว่า บัดต่อไปใหม่ก็เลยบอกเลาว่าข้อยอยู่หั้นอยู่นี่ซั้นดอกว่า ข้อยอยู่หั้นอยู่นี่ข้อย ข้อย ใกล้สิฮอดบ้านแล้วเด้อซั้นดอกว่า ก็เลยว่าเอามาก็มามาก็มาว่าซั้นว่ามาก็มา ก็เลยเว้ากันเข้าใจแล้วก็ ยายดาวก็เลยมา ไปเที่ยวอิ่มเที่ยวเต็มแล้วยายดาวก็เลยมาเนาะค่ะเนาะ โอ้ผ้าแห้งดีอยู่เว้ยตากไว้เมื่อคืนนี่เหลือเที่ยวสุดท้าย ค่ะ เอาล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวต้องขอโทษขออภัยหลายๆที่บ่ได้ลงคลิปต่อเนื่องเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันบ่สะดวก เรื่องการที่ว่าเฮาไปเที่ยวแล้วเฮามีไทแขกไปนำนี่เฮาสิไปเฮ็ดตามใจเฮาก็บ่ได้นะคะเนาะ ยายดาวบ่รับปากว่าถ้าไปพัทยาเที่ยวหน้านี่ยายดาวสิได้เฮ็ดคลิปวิดีโอบ่ก็บ่จักนี่ค่ะยายดาวกำลังเปลี่ยนแผนเนาะค่ะเนาะอาจสิไปพัทยาแต่ว่าอาจสิบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อาจสิได้ไปเที่ยวซื่อๆค่ะเอาล่ะค่ะพี่น้องจ๋า เสียงแอร์คอมเพรสซันแอร์ก็ดังขึ้นตืดๆๆๆแล้วยายดาวก็ สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ล่ะค่ะจั่งใดก็ ก่อนสิปิดคลิปก็ฝากมาให้กำลังใจยายดาวแหน่เด้อค่ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ พี่ดาวยายดาวแหน่เด้อค่ะกับมาดามเมียฝรั่งอีสานกับสามีเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ